ตัวไม่เล็กเลยล่ะ
ใหญ่ปากอ้าไปเลย
ไอ้ คล้องหัวไปไหน
ตั้ง เนี่ยภายข้างเลย ใช้ไม้คล้องเมื่อกี้ มันจะเข้าสู่กระพังแล้วดิ
มาแล้ว
อย่าเข้าตอเลย แรงอ่ะ อย่าให้เข้าตออย่าให้เข้าตอ
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะว่า
เอาเรื่องนะ ใช้ได้ โอ้ย ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่หัวเบ้อเร่อเลย
ไหนที่คล้องมันไปไหนล่ะ
เรือเฮ้ย ปล่อยเรือออกก่อนนะ
เข้าต่อ
กระตุ้งกระตุ้ง
แรง แรงอย่างงัดงัดมากตึกดึงไม้ออกดิ
เออเก็บไม้ออกให้หมดเลย
ใกล้หมดแรงแล้วใกล้หมดแรงแล้ว
เก็บขึ้นให้หมดทีละอัน
ขึ้นแน่ขึ้นแน่
เอาวางบนกระชังอะนอนไว้บนกระชัง
มันเห็นเรือแล้วมันตื่น
อืม มันขึ้นมา
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว ใหญ่นะ
อืมก็ถือว่าโอเคอ่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย
สำเร็จสำเร็จหนึ่ง
ยังไม่ได้ขึ้นนะเนี่ย
ยังไม่ขึ้นยังไม่สำเร็จหรอก
ขึ้น
โอ้โหงั้นตัวสองนะ
อืม
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วค่อยๆต้อนมา
อืมไม่เล็กไม่เล็ก
เฮ้ยครับพอ ฮะฮะฮะ เฮ้ยครับพอ
อย่าออกตึกเอาไม้น่ะอย่า เลี้ยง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  เออ
มา
ง้างออกไล่ออก ไล่ออกนอกอย่างเดียว
เย็นเย็น
เกี่ยวหัวได้ก็จบแล้วเกี่ยวหัวไม่ได้ยังต้องดึงอยู่
เออปล่อยไว้
มา
เพิ่งเข้ามา
มาค่อยๆดึงมา ค่อยๆโยกมาอาพันร้อย พันร้อย
แต่เป็นเนี่ย
จับ ไว้ โยกเอียงมาเอียงมา
อ๋อวิธีมันเนี่ย โอ้โหดึงกัน โอเคหน่อย
ปล่อยมันไป
อ่าดี
เออคล้องให้ได้ก่อนเข้า
อ่าเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
หมดแล้ว ก็ไม่ขาดหรอก
ไปเกียร์
ไม้ด้วย
กินตาไปหลายตัวแล้วมึง
โอเคโอเค
โอเคน้อย
เดี๋ยวสลิงข้างใน
แซงมาโยกมาทางทางดำก็ได้
เออจะได้ช่วยเขี่ย
เรียบร้อยแล้ว
เอาเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
รูดหน่อยรูดหน่อย
ปมมันแน่นเกินไปป่ะตึก
เอาเลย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 
ดึงกลับมา
เอาเลย
ดึงกลับมา ผมมันแน่นมันถอยออกถอยออก
ปมแน่นเกิน
ผมมันไม่รูดเข้าไปนะ
ต้องรัดขาด้วยตึกเอาขาขามันนะขามันนะ
ได้แล้วอ่า
เอาปล่อยปล่อยปล่อยใจเย็นใจเย็น
อืมแน่นแน่น แน่นจนมันไม่รูดเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ปรับใหม่ปรับใหม่ปรับดิ
แตงแตงเดี๋ยวแตงหย่อนสายเบ็ดให้ดำนะ
ปรับใหม่ปรับใหม่
เนี่ย
หย่อนสายปั๊บหย่อนเลย
แตงหย่อนดิ หย่อนดิ
หย่อนเลยหย่อนเลยหย่อนเลยลง
หย่อนสาย
หย่อนสายปั๊บก็รูดเข้าไป
ไม่ได้ดิ
หย่อนไม่ได้หย่อนไม่
เยอะ
ไม่ได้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 ต้องขอให้ไหวตึกไงได้
ได้ ไอ้จุดมัน
ปรับดิ
ปรับใหม่ปรับเชือกใหม่ก็ได้
มันจะผูกอย่างนั้น
มันไม่รูดอ่ะ
ผูกให้มันรูดดิ
ๆมานี่มา
เออให้พี่ตามเขาเชื่อมัน
นี่มาแตงแตงอย่างงัดงัดมากตัวเบ็ดหนึ่งนะ
เออมันต้องกลับไปทางนู้นถึงจะถูกเออนั่นน่ะสองสามรอบ เออผูกให้มันดี มันรูดได้อ่ะ เอออย่างนั้นรูดได้โอเค ถูกเข้าไป แน่นอีกหน่อย ลองตามที่เกียร์
ได้ได้แล้วนั่นแหละ
อืม
อีก
หลุดอย่างนี้หลุดต้องขาด้วยตึก
รูดรูด
หลุดหลุดหลุดต้องขาต้องขาไม่ได้ต้องขา
รูด
หลุดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องขา
เดี๋ยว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  ตึกยกยกยกเดี๋ยวสำดึงขา
ไอ้มันพันมันพันอ่ะเดี๋ยวมันพัน
ขาหลังขาหลัง
มันพันมันพัน
ขาหน้าก่อนดีกว่านะเพื่อความชัวร์
ไม่เข้า
โอ้ย
เข้า บอกดู
เดี๋ยวหลุดนะเนี่ย มันต้องขาด้วยไงขากับคอ มันพันแล้วเนี่ย
ปล่อยปล่อยให้มันคอม้วนกลับ
เจ้าขาหลังอะ
เหนื่อยแล้ว
สะใจแล้วมึง
สามห้าก็ได้ว่า เอาไว้ก่อน กันหลุด
สามต้องผูกใหม่นะ
เนี่ย
มันพัดมันตัวเองแล้วไม่รอดแล้ว
เอาเชือกมาอีก
ยกเลยได้ไหมโอ้เล็บแม่งใหญ่ไป
พร้อมกับ หมุนกลับไปเรื่อยๆ
โอ้มันกระชากมือต่ำแล้ว
พันกันเอง
ดูก่อนดูก่อนเลยยัง
มันไม่เย็นอ่า
รัดขาไปเลย มันหลุดแล้วนะตึ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลุด
รัดแน่นมากหายใจไม่ออกอีก
ปล่อยมันเถอะ
จับขารวม ขาขาหลังขาหลัง
มันตวัดมันตวัดลงแล้วน่ะ
หางมันฟาดเจ็บนะนะอ้วน
เออ
ยกขึ้นบนก่อนนะ
เดี๋ยวข้างบนเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ อย่างนี้แหละไม่มีที่ยึด
มัดขารวมไหม
มัดขาไขว้หลังอ่ะ
อืม จับมัดขาเอาเชือกนี่เดี๋ยวเชือกเชือกเชือกเนี่ยเชือกแดงอ่ะ ตึกเชือกแดงมัด
เชือกนี้แหละ
อืมเชือกแดงแน่นกว่า มัดขารวมกันไขว้หลังเลย
ไขว้หลังหมด
ตัด
เสร็จแล้วมึงชะตาชีวิตมึง
โอ้นี่ครั้งแรกวะเนี่ยอัดกระทงล่มเนี่ย
โอ้โห
สุดยอดเลยว่ะอยากมาก
เดี๋ยวมันดึงมันลงมา
นี่ตัวพ่อตัวแม่เลยไหมเนี่ย
ฮะโอ้ลงคลิปเลยเนี่ย ถ่ายแต่ตอนแรกวะเนี่ย
ตั้งแต่มาจากนู่นแล้ว
โอ้โห หลับหลับอยู่สะดุ้งเลยอยากเหมือนกันนะ
ระวังเล็บมานะไฟหลัง
เล็บนะโอ้โหเล็บ
ขาหน้ากันเลยนะขาหน้าขาหน้า
เอาไหนอ่ะ
ขาหน้าหน้าหน้า จับหน้าผูกข้างหนึ่งก่อน จับหน้าผูกข้างกัน มัดมัดแบบเมื่อกี้มัดมัดเชือกต่ำมัดให้ต่ำนี่ต่ำออกเลย เอานี่ออกเลยเชือกเนี่ย อันนี้
เชือกคอ เก็บ
ไม่ใช่เชือกขา
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวการหลุด
กันหลุด
เชือกเชือกขามดึงออกไม่ได้แล้ว มันเป็นลวด
ไม่ใช่เราก็มัดขาไพ่หลังไง มันหลุดตึกไงก็หลุด มันดิ้นพอพอหลุดเลยเนี่ย เอาดิซ้ำโอ้โห
จับไว้อันนี้
มัดขาดีนะขา
แล้วอ้วนจับมันนี้มั้ย
ดึงเป็นห่วงอ่ะ
นี่จะใกล้มาก
อย่าหันหน้าเข้ามาเดี๋ยวหันหลังให้เขาเด็ก
หันหันหลังเข้ามา
จะหลุดแล้วเนี่ย
หันหลัง
แล้วอ้วนช่วยเส้นหนึ่งดิ
อ่า
ช่วยช่วยเส้นใหญ่ ไม่ต้องถ่ายแล้วพอแล้ว
นั่นแหละผูกขามัน
หันหลังมา
กล้องนี้ถ่ายเอาแล้ว
เอออย่าหันหลังไป
อืม
ผูกขาผูกขา
อ่าผูกขาข้างไปก่อน
ไปเลยใช่ไหม
ไปหลังเลย
เออผูกไปเถอะหัวไม่ไปแล้ว
ยกขึ้นมาหน่อย อ่า
อ่าผูกข้อไม้ข้อมือหน่อย
ไม่การไปไม่ได้
อย่าดึงมาใกล้เลย
กูว่ามันก็ละเอียด
อีกอีกนั่นอีกนั่นอีก เออไปหลังหันหลังไว้
หันหลังนะ
ดึงหันหลัง
เกาะ สวัสดีครับ พลิกมาพลิกมา
เออพลิกไป
สวัสดีชาวโลก ถึงนั่นนั่น
ของของ ของอีกสิบนิ้ว
ดึงดึงให้ตึงเลย
ดึงป้ายหลังมาเลยใช่ไหม
นิ้ว ไม่เอาเอาตรงมือเดี๋ยวตรงมืออย่าไปเอาตรงแขน
ดึงนี่มันฝืน ดึงป้ายไหนอ๋อป้ายอย่างนี้เหรอ
ตัดดิตัดตัด
เออ
อย่างนี้มันมันตวัดหลุดมั้งเนี่ย
นี่ดู
น่าจะไม่เหลือนะข้อมือ
เขาไฟไฟอีกแบบไหมเหรอไม่ไฟอย่างนี้ไหมเหรอจับหลังไฟอย่างนี้ไหมเหรอแล้วไฟอย่างนี้มันก็นั่นเลยเด็
อ่า
ไปแบบแบบนี้นะแบบต้องไปข้างหลังเลย
ไฟอย่างนี้ แล้วไปข้างหลังเลยดึงไปข้างหลังเลย
เดี๋ยวก่อน
ผูกให้เป็นตอนๆก่อน
เดี๋ยวก็อีกรอบ
จับมือหน่อยที่
อย่าใกล้มากเลย
หมดเวรกรรมแล้วมึงเอ้ย
ล้างมือหน่อยนั่นแหละไพ่หลังไว้นู่นเลย
ไอ้มือนู้นน่ะ
จับ จับมือ
ให้มันกลับไปข้างหลัง
ไม่กลับข้างหลังเนี่ยต้องตัดให้ออกก่อน
จับกลับไปจับกลับ
ให้มันขึ้นอยู่บนไม่ได้
ต้องตัดออกก่อน
ไปข้างหลัง
นี่ไง
จับแล้วส่ง
แค่นี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
จับแล้วส่งขายเลยเนี่ยได้หลายตังค์เนี่ย มีขายไหมมีตลาดค้ารับซื้อไหมพ่อ
เอาเรือ มัดเดี๋ยวเดี๋ยวรัดตัว
เอา
ตัด
ขาหลัง
ขาหลัง
ตัดก่อนดิตัดก่อนดิ
อ่ะพี่พี่ถือ
ยอมยอมจำนวน
ตามจำนวนไฟ ยก
กิน ชอบกินกบไง <laughs> กินกบ งัดแล้ว
จับลูกลงไป
อ๋อมัดเลยนะมัดตัวเลย
แต่ล็อกตัวเลยล็อกตัวเลย
มัดเลย
เออ
อ่าแล้ว
เนี่ยไป
อ่ายกได้แล้วแต่เนี้ย มาอีกรอบดิ
ตีเอาตีไปล็อกนู่น
มัดนัดหางก็ได้นะ โอ้แม่งไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ยมึง อืม
ขึ้น
บอกเลยนะ
ล็อกขาล็อกขา
ไม้
เอาขาหลังอ่ะขาหลังหางมัน
แล้วหัวเชือกขึ้นเลย
หางมันฟาดได้อีกนะ
ยกหัวข้างบนเลย
ตึกยก ตัวขึ้น
หน้าหางมันอ่ะ
หางมันฟาดได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนยกเลย
อ่ะ
ยก
หนึ่งสอง
เออ
อืม
หนึ่งสอง
มีแค่น้อย
ปากมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันเจ็บปากมาแล้ว
อ่ะ
ยกขาหลัง
ผูกขาหลังไปขาหลัง ยอมจำนนแล้วมึง
เอาอันแดงดิผูกรวม
อืม อืมกระโถงล่มนะ
ไม่ตรงร่มเลยเหรอ
โอ้โหพอพอกระโถง
งั้นปล่อยไว้ก่อนตึกนั้นไม่ต้องผูกผูกแต่อันแดงอ่ะเอาเอาเชือก
ผูกโคนหางเลยยกกลาง
นั่นแหละเชือกแดงอ่ะ
นี่ไงผูกผูกขาหลังแล้วเดี๋ยวหิ้วเป็นไอ้นั่นเลย
เอาไม้ดันเข้ามา
มันหมดฤทธิ์แล้วกดไปแล้ว
เดี๋ยวหางมัน
เออว่ะ
เออ
ใหญ่เลยโอเคเนี่ยเหี้ย
คัดคัดคัด